บริษัทนี้เป็นของเขมวัฒน์ เพราะฉะนั้น คนที่จะเป็นผู้บริหารอันดับแรก ต้องเป็นคนของเขมวัฒน์เท่านั้น พวกแกจะรวมหัวกันกี่เสียงมันก็ปลดอะไรฉันไม่ได้หรอกเว้ย มาเลย
ยกเว้นแต่
ยกเว้นอะไร
กฎข้อบังคับของบริษัทเนี่ยก็บอกไว้ว่าประธานจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ลงทันที เมื่อทำผิดจริยธรรมร้ายแรง หรืออีกข้อหนึ่ง นั่นก็คือ เมื่อพิสูจน์ได้ว่า ประธานบริษัทเนี่ย เป็นบุคคลไร้ความสามารถ หรือว่าวิกลจริต
แล้วแกจะเอากฎข้อไหน เอากฎข้อไหนมาปลดฉันฮะ
เราจะเห็นได้ว่าในคลิปนี้นะครับคุณช่อแพรเนี่ย เริ่มใช้ความรุนแรงกับพนักงานในบริษัท โดยที่เธออาจจะใช้เงินหรือว่า อิทธิพลของเธอ มันเลยทำให้เรื่องนี้ไม่กลายเป็นข่าวดังขึ้นมา หรือแม้กระทั่งหลานสาวแท้ของตัวเองเนี่ย ก็ยังได้รับผลกระทบ กับอารมณ์ที่แปรปรวนของเธออีกด้วย
ไม่จริงไม่จริงหยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดฉันบอกให้หยุด
โอ้ย หรือถ้ายังไม่พอ คลิปนี้ จะเห็นได้ว่าคุณช่อแพรเริ่มควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายต่อคนรอบข้าง ดู
ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริงไม่จริงหยุดหยุดฉันบอกให้หยุดหยุด หยุดไม่จริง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  แกแกมันบ้า แกคิดเหรอวะ ไอ้แค่คลิปพวกเนี้ยไอ้พวกบ้าๆนี่มันจะทำอะไรฉันได้แกต่างหากที่มันบ้า
ฉันนึกอยู่แล้ว เพราะถ้าฉันพูดไปเนี่ยมันก็ไม่มีใครเชื่อหรอกว่าเธอเนี่ยเป็นบ้าจริงๆ ฉันก็เลยเตรียมคนที่น่าเชื่อถือได้เนี่ย มาบอกกับทุกคน
ไม่จริงฉันไม่ได้บ้า มันต่างหากที่บ้า
เชิญครับ
ฉันไม่ได้บ้า ได้ยินไหมว่าฉันไม่ได้บ้า หมอหมอมาก็ดีแล้วหมอบอกพวกมันบอกพวกมันเลยบอกพวกมันว่าฉันไม่ได้บ้าบอกพวกมันไปเลยว่าฉันไม่ได้บ้า แล้วหมอมาที่นี่ได้ยังไง
คือ คุณนพดลอยากให้ผมมายืนยันเรื่องอาการป่วยของคุณนะครับ
อ้าวหมอ ไหนหมอลองบอกทุกคนซิว่า คุณช่อแพรเนี่ย ยังสามารถทำงานที่นี่ต่อไปอีกได้ไหม
ในความเห็นของผม ตอนนี้คุณช่อแพรเป็นบุคคลไร้ความสามารถครับ
Bugaboo Inter